SurrealRich Podcast
สวัสดีครับผมพบกับแอดเช่นเคยนะฮะกับช่อง SurrealRich Studio นะครับ เคยได้ยินกันไหมว่ามีสิ่งมีชีวิตปริศนาที่ยังไม่สามารถค้นพบหรือว่ายืนยันการมีตัวตนของมันอยู่ได้หรือเขาเรียกผู้มันว่าเป็นปลาท้องฟ้านะฮะหรือว่าฉายา Sky fish หรือในอีกชื่อหนึ่งก็จะเป็น Flying Rod นะฮะ The Rod หรือว่า Rod นั่นเองหรือว่า Air Rod แต่อาจจะขอเรียกชื่อมันว่า Rod นะครับผม เป็นคำที่สะดวกปากที่สุดแล้ว เจ้า Rod นั้นเป็นสิ่งมีชีวิตลึกลับที่ยังไม่มีการยืนยันว่ามีจริงหรือเปล่า แต่ว่าเชื่อว่ามันมักจะปรากฏตัวตามสถานที่ต่างๆเลยนะครับผม แล้วก็จะจับการเคลื่อนไหวของมันได้ด้วยกล้องที่มีความเร็วสูงๆ แล้วไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า เพราะว่ามันนั้นมีความเร็วในการบินที่สูงมากๆเลยทีเดียวว่ากันว่ามันบินได้เร็วประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงสองร้อย ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับผม แล้วก็รูปร่างของมันนั้นจะเป็นรูปทรงกระบอกยาวๆนะฮะ เป็นเหมือนแท่งอะไรสักอย่างหนึ่งที่มีความยาวประมาณ หนึ่งถึงหก ฟุตด้วยกันนะฮะ และมีปีกหลายๆปีก บ้างก็ว่ามีสี่ มีปีกอยู่สี่คู่นะฮะ พูดง่ายๆว่ามันมีมากกว่าหนึ่งคู่ก็คือสองปีกซ้ายขวานั่นแหละ มันมีมากกว่านั้นนะ บ้างก็ว่ามันมีจำนวนปีกถึงสิบสองปีกเลยด้วยกัน มันก็ฟังดูคล้ายตะขาบบินได้เหมือนกันนะฮะ แต่ว่าเราไม่สามารถแยกระหว่างหัวกับท้ายของมันได้ด้วยความเร็วที่มีมากขนาดนั้น สายตามนุษย์เราก็มองไม่เห็นได้ด้วยซ้ำนะฮะ ทีนี้บางทีนะฮะว่าก็บอกว่ารูปร่างลักษณะปีกของมันนั้นคล้ายกับปีกของผึ้ง บางก็ว่าคล้ายกับแมลงปอ บางก็ว่าคล้ายกับเป็นครีบหรือว่าเป็นพังผืดก็ว่ากันไปนะฮะ แต่เดี๋ยวจะไปวิเคราะห์กันภายหลังว่ารูปร่างมันเป็นยังไงต่อเนาะ นอกจากรูปร่างอ่ะไม่ใช่สิ สีผิวของมันที่มีความอ่ะสีขาว ก็ส่วนใหญ่จะพบเจอก็คือสีใสๆกับสีขาวนั่นแหละ ร็อดนั้นเป็นที่รู้จักกันครั้งแรกก็เมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ นะครับผม โดยชายที่ชื่อว่าโฮเซ่ เอสกามิยานะครับผม เขาได้นำเอา footage วิดีโอของนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งที่ไปถ่ายรูปที่ทะเลทรายในรัฐนิวเม็กซิโก แถวรอสเวลล์นั่นแหละครับ ก็เจ้าตัวเคลมว่าจงใจจะหา footage ที่มีการถ่ายเอามนุษย์ต่างดาวหรือว่าจานบินนั่นเองหรือ ยู เอฟ โอ แต่เขาก็ติดภาพร็อดมาแล้วนำมาออกอากาศทางวิทยุกระจายเสียงท้องถิ่นนะฮะ จากนั้นก็ได้มีการจัดทำเว็บไซต์เกี่ยวกับร็อดขึ้นมา แล้วก็ค่อยๆเป็นที่บูมเป็นที่รู้จักกันมากยิ่งขึ้น มีการออกสัมมนาอะไรประมาณนี้ ซึ่งนายเอสกามิยาก็ได้รวบรวมเอา footage ต่างๆ ที่อ้างว่าเป็น หลักฐานการมีอยู่ของร็อดนะฮะได้มากกว่า สองพัน ภาพจากทั่วโลกกันเลยทีเดียว อ้างว่าร็อดนั้น ปรากฏตัวบนโลกเมื่อนานมาแล้วนะครับผม โดย ภาพถ่ายในปี หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ ที่ฝรั่งเศสระหว่างการแข่งขันรถยนต์ก็มี ลำตัวทรงกระบอกตัวหนึ่งแม้ว่าจะมีการแย้งจากบรรดาผู้เชี่ยวชาญต่างๆที่มา ร่วมรับฟัง สัมมนาหรือว่า ทำความรู้จักกับทฤษฎีตรงนี้ก็ได้บอกว่ามันเป็นเพียงแค่ สิ่งมีชีวิตประเภทแมลงนะฮะ พวกผีเสื้อพวกผึ้ง พวกแมลงปออะไรพวกนี้ที่ บินด้วยความเร็วสูงมากๆแต่ว่า ในยุคนั้นกล้องมันก็ frame rate ไม่เร็วเท่าที่ควรเท่าไหร่ ก็จะทำให้ ถ่ายภาพอะไรก็ตามที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วก็จะเป็นเบลอๆอย่างนั้นแหละฮะด้วย frame rate ที่ต่ำขนาดนั้น แล้ว ก็คงจะคล้ายๆกับเวลาเรามองรถบนถนนตอนกลางคืนนะฮะที่มีไฟท้ายใช่ไหมแล้วเขาวิ่งไปผ่านไป ก็จะเห็นเป็นแสงยาวๆเคลื่อนที่ไปอย่างนั้นนะฮะก็คล้ายๆกันหลักการคล้ายๆกันนะนะ นั่นก็เลยอาจจะเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมรูปร่างมันดูเหมือนแมลงบินถ้าเรามองดูผิวเผินนะนะ แล้วก็บอกว่าเราไม่สามารถมองเห็นมันด้วยตาเปล่าเราจะต้องถ่ายถ่ายมันได้ด้วยกล้องบางคนก็บอกว่าจะต้องเป็นกล้องความเร็วสูงซึ่งยุคนั้นมันก็ไม่มีจริงๆอ่ะกล้องที่มี frame rate เร็วขนาดนั้นนะครับผม นี่ก็เป็นเหตุผลของผู้ที่มีความเห็นต่างต่างๆนานาแต่ทีนี้ คนที่ไม่เห็นต่างก็จะสรรหาหลักฐานมาบอกว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันบินได้ด้วยความเร็วร้อยถึงสองร้อยไมล์กว่าๆต่อชั่วโมงเนี่ย ก็ไปถ่ายเอา footage ที่มันบินอยู่ท่ามกลางพายุทอร์นาโดที่มีความเร็วระดับ เอฟ ห้า หรือว่าความรุนแรงระดับ เอฟ ห้า นั่นเองซึ่งมีความเร็วมากกว่า ห้าร้อยใช่ไหมห้าร้อยไมล์ต่อชั่วโมงอันนี้ก็เวอร์ไป บางทีอาจจะน้อยกว่านั้นแต่ระดับ เอฟ ห้า มันเท่าไหร่ S ก็ยังไม่ได้ไป search หาดูก็ไปหาดูกันแล้วกันนะฮะแต่เพราะว่ามันเร็วมากๆนั่นแหละ แล้วก็มีคนบอกว่า เอ่อร็อดนั้นน่ะมันโผล่มาจากทะเลด้วยนะโดยชาวประมงที่นอร์เวย์เมื่อสักปี หนึ่งเก้าห้าหกหรือห้าเจ็ดนี่แหละฮะเขาถ่ายด้วยฟิล์มขนาดสามสิบห้ามิลลิเมตรคิดดูนะว่าฟิล์มขนาดสามสิบห้ามิลลิเมตรมันไม่สามารถถ่ายด้วยความเร็วอะไรขนาดนั้นฉะนั้นการถ่ายเห็นแมลง ที่บินด้วยความเร็วปกติของมันอาจจะดูคล้ายๆกับร็อดก็ได้แต่เขาบอกว่าไอ้เจ้าตัวนี้นั้นมันบินเร็วมากแล้วมันอยู่เรือที่เขาไปทำการประมงอ่ะมันอยู่ไกลชายฝั่งออกไปมากๆเลยซึ่งถ้าหากว่าไกลแผ่นดินแล้วมันก็ ไม่ไม่มีเลยนะเขาบอกว่ามันไม่มีแมลงอะไรก็ตามแต่บินอยู่แถวๆนั้นที่จะถ่ายสามารถถ่ายได้นะฮะจะมีก็แค่พวกมดพวกแมลงสาบพวกอะไรที่มันเกาะอยู่ตามเรือ แต่จะไม่มีแมลงบินอยู่กลางทะเลเขาบอกงี้นะถ้าอยู่ไกลชายฝั่งมากๆซึ่งเขาก็บอกว่าเขาอยู่ไกลมากๆเลย แล้วทีนี้อีกหลักฐานอย่างหนึ่งก็คือจะมีเป็นภาพสลักหินที่อายุราวๆพันปีที่อาร์เจนตินานะฮะมีรูปของสิ่งที่มีลักษณะใกล้เคียงกับร็อดด้วยเหมือนกัน การปรากฏหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับร็อดในยุคสมัยใหม่ที่เก่าที่สุดเป็น <laughs> ตามรายงานข่าวของ หนังสือพิมพ์ใน ครอฟอร์ดวิลที่รัฐอินเดียนานะฮะในปี หนึ่งแปดเก้าหนึ่ง ก็ว่าชายสองคนนั้นเห็นสิ่งบินผ่านเหนือโรงปศุสัตว์ของพวกเขาในเวลาประมาณ ตีสองกว่าๆนั่นเองเขาได้บรรยายว่า มันเป็นสัตว์ประหลาดที่ดูเหมือนจะไม่มีหัวหรือหางเลยยาวประมาณยี่สิบฟุตแล้วก็กว้างแปดฟุตด้วยกัน มันบินด้วยครีบที่ติดอยู่ข้างๆตัวมันพวกเขาเรียกมันว่าเป็นสัตว์ประหลาดบนฟ้านะฮะแล้วเล่ากันว่ามันอ่ะว่ายผ่านอากาศไป ทีนี้ นอกเหนือจากฟุตเทจเหล่านั้น ก็ เป็นอะไรที่ไม่ค่อยดังเท่าไหร่ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการแอบอ้างเสียมากกว่านะครับผม นั่นก็เป็นเหตุผลที่เรื่องของร็อดนั้นไม่อาจจะไม่ค่อยดังเท่าไหร่แต่ส่วนตัวของแอดไปรู้จักกับเจ้าตัวร็อดนี้จากการ์ตูนเรื่องโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษนะฮะภาค Stone Ocean นั่นเอง ซึ่งมันเป็นหนึ่งใน Stand ของตัวละครในนั้น ที่มีชื่อว่า อะไรวะสกายไฮเออที่เป็นร็อดหลายๆตัวนั่นแหละซึ่งความสามารถของมันก็น่าสนใจเลยทีเดียวคือมันกินอุณหภูมิในร่างกายของสิ่งมีชีวิตนะครับผม ซึ่งหากว่ามันกินอุณหภูมิ ในส่วนส่วนใดหรือว่าอวัยวะส่วนใดของร่างกายของคนเรานั้นก็จะทำให้เกิดผลกระทบต่างๆนานาที่ร่างกายจะเป็นไปได้อย่างเช่นถ้าหากมันกินอุณหภูมิบริเวณสมอง ก็จะทำให้การสั่งการหรือหรือว่าการเคลื่อนไหวหรือแม้กระทั่งเราอาจจะเห็นภาพลวงตาเลยก็ได้นะฮะ นี่ก็เป็นอีกในหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจกันเลยทีเดียวว่าเจ้าร็อดนั้นมันกินอะไรเป็นอาหาร แต่ ถ้าคิดดูในแง่ของสไตล์ของช่องเราที่ว่าถ้าหากว่ามันมีอยู่จริงบนโลกสักโลกหนึ่งในมัลติเวิร์สหรือว่าอาจจะเป็นโลกของเราด้วยแหละ มันจะต้องเป็นสิ่งมีชีวิตแบบไหนกัน ต้องขอท้าความว่ามันอาจจะ วิวัฒนาการมาจากสัตว์ที่มีชีวิตอยู่ในยุคสมัยโบราณมาหลายพันล้านกว่าปีที่แล้วนั่นแหละ อาจจะ มากกว่ายุคไดโนเสาร์ซะด้วยซ้ำนะฮะ ซึ่งไอ้เจ้าสัตว์ตัวนี้มันก็มีรูปร่างลักษณะคล้ายกับเป็นบรรพบุรุษของกุ้งนะฮะแต่ก็รูปร่างหน้าตาเหมือนร็อดมากเลยทีเดียว มันชื่อว่าอโนลาโคลิมาอะไรนี่แหละ นะเดี๋ยวจะหารูปมาอินเสิร์ตให้ขึ้นขึ้นดูนะฮะผมแล้วก็ มันได้ทำการวิวัฒนาการ จากการใช้ชีวิตอยู่ในทะเลขึ้นมาอาศัยอยู่บนท้องฟ้าแล้วก็เคลื่อนที่ด้วยความเร็วเพราะว่ามันเป็นนักล่ามันจะต้องไล่ล่า อาหารของมันด้วยความเร็วซึ่ง อะไรก็ตามแต่ที่บินอยู่บนฟ้าหรือว่าอยู่บนโลกที่มีความเร็วขนาดนั้นแล้วก็ล่าได้ง่ายๆใช่ไหม มันคงไม่กินพวกเสือชีต้าพวกช้างอะไรพวกนี้หรอกเนาะถ้าไม่งั้นมันคงจะกินพวกเราไปแล้วแหละให้คิดซะว่ามันอาจจะกินพวกแมลงตัวเล็กๆอย่างผึ้งหรือว่าแมลงหวี่แมลงวันอะไรพวกนี้ ซึ่งแมลงหวี่ก็จะมีสายพันธุ์หนึ่งที่บินได้เร็วมากๆเลยทีเดียวถึงอ่าเขาว่ากันว่า มากกว่าร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงได้มั้ง เร็วกว่านกฮัมมิ่งเบิร์ดอีกอะ ซึ่งตัวผู้มันจะบินเร็วก็ต่อเมื่อมันจะต้องการการสืบพันธุ์นะฮะพูดง่ายๆว่าขับเคลื่อนด้วยพลังหงีนั่นเอง ฉะนั้นหากต้องการจะกินเหยื่ออย่างนี้มันก็จะต้องบินได้เร็วกว่าแล้วก็มีอวัยวะที่จับกินได้ ดีเพื่อช่วยในการล่าให้ดียิ่งขึ้นนะฮะแต่ทีนี้ ถ้ามันต้องเร็วขนาดนั้น มันจะต้องใช้พลังงานเยอะฉะนั้นการกินแมลงหวี่แมลงวันพวกนี้อาจจะไม่พอ ว่ากันว่านะฮะถ้ามันไม่ใช่แมลงที่วิวัฒนาการมาจาก ทะเลเมื่อหลายล้านปี มันอาจจะเป็นสัตว์จำพวก ปลิงหรือว่าหอยทากที่มีปีกเป็นพังผืดก็อันนี้ก็มีอีกหนึ่งทฤษฎีนะฮะหรือว่าอาจจะเป็นเอเลี่ยนที่มีรูปร่างลักษณะคล้าย หอยทากหรือว่าปีกก็คือเป็นแท่งๆใช่ไหมแล้วมีครีบอ่ามีครีบเป็นพังผืดอยู่ข้างๆนั่นเอง แต่ทีนี้ถ้าความเร็วขนาดนั้น การบินด้วยความเร็วขนาดนั้นมันก็จะต้องเกิดแรงเสียดทานหรือว่าแรงกระทำของวัตถุในอากาศนะฮะ ฉะนั้น อวัยวะที่อ่อนนุ่มมันก็จะ มีสิทธิ์แบบว่า ผิดรูปผิดร่างหรือว่าแหลกสลายจากการบินที่ความเร็วที่มากถึงสองร้อยไมล์ต่อชั่วโมงก็ว่ากันไปนะฮะแล้ว เรา ก็พูดได้ว่าถ้าหากมันมีอยู่ทั่วโลกใช่ไหม ทำไมเราไม่เห็น ซากของมันล่ะเมื่อมันตายมันจะไปอยู่ที่ไหนไหนจะเป็นการผสมพันธุ์มันก็จะต้อง บินด้วยความเร็วมากๆเลยเพราะฉะนั้นเพราะว่าเราไม่เห็นมันหยุดอยู่กับที่แล้วผสมพันธุ์เราไม่เห็นซากมันเราไม่เห็นมันกิน ฉะนั้น ทุกๆการเคลื่อนไหวของมันจึงยืนยันได้ว่ามันไม่จำเป็นจะต้องมีขาและมันจะต้องวิวัฒนาการขาให้กลายเป็นปีกและหลายคู่นั้นและบินด้วยความเร็วมากๆชีวิตมันจะต้องดำรงอยู่ที่ความเร็วระดับเดอะแฟลชเลยทีเดียว แล้วก็อยู่กินกันไปกระทั่ง สืบพันธุ์นะฮะด้วยการ บินที่รวดเร็วก็คือจะต้องเสร็จกิจภายในไม่ถึงสามวิด้วยซ้ำ เรียกได้ว่าเร็วอะไรประมาณนั้นนะ ไหนจะการออกลูกอีก ซึ่งเป็นที่สงสัยกันมาก นั่นจึง ทำให้แอดสงสัยว่ามันอาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตจากนอกโลกที่ ออกมา แล้วก็กลับไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งไปซ่อนตัวอยู่ทำให้เราไม่สามารถหามันได้ เจอนะฮะเวลาที่มันมี สิ่งเร้าเข้ามาใกล้ๆมันมันก็จะรู้สึกตัวได้อย่างรวดเร็วมันอาจจะมองเห็นได้ด้วยคลื่นเสียงหรือว่า ด้วยอุณหภูมิคล้ายๆกับพวกงูสัตว์จำพวกงูอะไรประมาณนี้ เพื่อที่จะทำให้มันสามารถมองเห็นสิ่งต่างรอบตัวได้อย่างชัดเจนโดยไม่จำเป็นจะต้องอาศัยดวงตา เพราะว่า มันคงจะมองไม่ทันแน่นอนมันอาจจะตาพร่ามัวอะไรประมาณนี้เนาะใช่ไหม แล้วการหลบหลีกก็จะทำได้ลำบากมากยิ่งขึ้นนั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไม ตัวเราหรือว่าอะไรก็ตามแต่ ไม่มีเอ่อพูดไงดีล่ะ ซากหรืออะไรก็ตามแต่ที่ว่ามันอ่ะได้เจ้าตัวร็อดเนี้ยบินมาชนเนาะ แล้วทีนี้ไปอีกที่ทฤษฎีหนึ่งที่ แอดคิดว่ามันอาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตประเภทพลังงานหรือว่าสสารที่ โปร่งแสงหรือว่าโปร่งใส อาจจะเป็น คลื่นเนาะอาจจะมีร่างกายเป็นกายละเอียดพูดง่ายๆเลยมันอาจจะเป็นวิญญาณนั่นแหละหรืออะไรก็ตามแต่ซึ่งเขาขายสแตนในโจโจ้เลยก็ว่าได้ นั่นจึงทำให้เราอ่ะอาจจะไม่สามารถมองเห็นมันได้ด้วยตาเปล่าในบางขณะ และมันก็อาจจะไม่จำเป็นจะต้องเคลื่อนที่ด้วยความเร็วมากขนาดนั้นบางทีอาจจะเคลื่อนที่ได้ประมาณสัก เอ่อสักประมาณหกสิบถึงเจ็ดสิบ ถึงแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอะไรประมาณนี้แต่ด้วยร่างกายที่มันโปร่งใสเป็นพลังงานไงก็จะทำให้เรามองเห็นมันได้ยากใช่ไหม แล้วเวลาหยุด หากินหรือว่าหยุดพักหรือว่ามีการสืบพันธุ์อะไรพวกนี้ ก็จะทำให้ ไม่จำเป็นจะต้องบินเร็วนะ แล้วเวลาตายก็จะแทบจะหาซากของพวกมันได้ยากเหลือเกิน ไปที่ ส่วนของสิ่งมีชีวิตประเภทเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะถ้ามันเป็นสิ่งมีชีวิตประเภทพลังงานใช่ไหม บนโลกเรามันมีอะไรที่มีสิ่งมีชีวิตประเภทพลังงานบ้างอ่ะไม่มีใช่ไหม เราก็ยังตรวจจับในเรื่องของผีสางอะไรพวกนี้ยังไม่ได้ใช่ไหมอาจจะเป็นเอเลี่ยนนั่นแหละพูดง่ายๆเหอะ เนาะ ก็ น่าสนใจนะฮะแอดก็รื้อๆไปจากการที่ ดูนี่แหละอนิเมะเรื่องโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษใน Netflix มาก็นึกขึ้นได้นะเพิ่งมีเวลาไปดูก็เลยเฮ้ย ไอ้ตัวเนี้ยเราก็เคยชอบมันนะในสมัยเด็กเราเคยพยายามค้นคว้าเรื่องของมันมา แต่ก็ ด้วยหลักฐานที่ว่ามันอาจจะเป็นแมลงนั่นแหละ เลยทำให้ ไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่ข้อมูลต่างๆนานาก็บอกว่ามันเป็นแมลงแมลงนะฮะมันเป็นการหลอกลวงที่ ใหญ่หลวงมากนะนั่นก็ ก็เลยกลายเป็นสัตว์ที่ไม่ค่อยได้รับความนิยมมากเท่าไหร่ถ้าเทียบกับพวก Bigfoot หรือว่า Loch Ness หรือว่าอะไรพวกนี้หรือว่า Kraken นะฮะ ฉะนั้นตัวนี้จึงเป็น Cryptid Monster ที่ แอดเอามา เล่าให้ฟังในคลิป อี พี นี้ก็ถ้าขาดตกหรือว่ามีการกล่าวถึงอะไรที่ขาดเกินหรือว่าไม่เพียงพอหรือว่าไม่ชัดเจนยังไงก็ต้องขออภัยในการรวบรวมข้อมูลนะครับผมแอดก็ ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเลยนะฮะสำหรับตัวต่อไปที่อยากจะฟังก็ request กันมาได้นะแอดกำลังคิดอยู่ว่าจะทำเรื่องเงือกดีไหมแต่ว่าสเกลของเงือกนะมันใหญ่พอควรเลย เพราะว่าบนโลกเราอ่ะ ไม่ได้มีเงือกจำพวกเดียวไม่ว่าจะเป็นชาติใดก็ตามแต่อย่างบ้านเราเนี่ยเมื่อก่อนเงือกก็ไม่ใช่ครึ่งคนครึ่งปลานะออกจะเป็นสัตว์เลื้อยคลานเสียด้วยซ้ำ ในญี่ปุ่นก็จะเป็นก็จะมีพวกอะไรวะเขาบอกครึ่งลิงครึ่งปลาใช่ไหมบ้างก็ว่าครึ่งคนครึ่งปลาก็ มี เอ่อมีอะไรอีกนะมีพวกครึ่งปลาครึ่งคนที่แบบครึ่งล่างเป็นคนครึ่งบนเป็นปลาแล้วก็เงือกที่เรารู้จักก็คือครึ่งล่างเป็นปลาครึ่งบนเป็นคนไหนจะไซเรนอ่าไซเรนซึ่งเมื่อก่อนมันไม่ใช่ ครึ่งคนครึ่งนกนะมันเป็นครึ่งคนครึ่งปลามาก่อนแล้วก็ค่อยมาเป็นครึ่งคนครึ่งนกในทีหลังถ้าไปสืบค้นดีๆแล้วเนาะ ก็ ค่อนข้างจะใช้เวลาพอสมควรแล้วก็ต้องเสี่ยงที่แอดจะพูดอะไรผิดออกไป <laughs> นะฮะก็เลยอยากจะ ขออภัยเนาะถ้าพูดผิดอะไรออกไปเนาะไม่ว่ากันนะแล้วถ้ามีข่าวสารอะไรอัปเดตเกี่ยวกับเจ้าตัวร็อตนี้ก็จะเพิ่มเป็น อี พี พิเศษ Cryptid Monster the Rods ใน part ที่สองแต่ว่าตอนที่อะไรก็ไม่รู้ก็ว่ากันไปเข้ามาเพิ่มเติมใหม่เนาะอย่าง Wendigo ก็น่าสนใจทีเดียวก็อันนั้นก็มีเพิ่มนะเป็นสองตอนเนาะ ใน ส่วนอื่นๆก็มีอะไรอีกนะ เออเรื่อง กระสือนี่ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันเพราะว่าเห็นในสื่อต่างๆที่โปรโมทว่ากระสืออาจจะถูกตีความเป็นสิ่งมีชีวิตอีกประเภทหนึ่งแอดคิดว่ามันอาจจะเป็นปรสิตอะไรพวกเนี้ยหรือกระทั่งว่ามันเป็น พวกอ่ะพวกโอกอตใช่ไหมพวกกระทูลูอะไรพวกเนี้ยซึ่งมีลำไส้เป็น เป็นระยางแล้วก็สิงเป็นปรสิตในคน <laughs> ค่อนข้างที่จะปิดผิดเพี้ยนนิดนึงแต่ว่าก็น่าสนใจทีเดียวถ้าหากว่าเราจะตั้งทฤษฎีนี้ขึ้นมานะครับ ก็ใน อี พี ต่อไปหากสนใจเรื่องใดหรือว่าอยากให้แอดทำคลิปเรื่องอะไรก็ต้องขอ คอมเมนต์กันมาได้นะครับผมอาจจะไปสืบค้นดูระหว่างนี้ก็จะขออินกับเรื่องร็อดต่อไปก่อนสักพักหนึ่ง เดี๋ยวไปหาข้อมูลอะไรเพิ่มเติมมาแล้วมาเล่าให้ฟังนะฮะสั้นๆหรือว่าอาจจะ ไปแทรกในเนื้อหาของหัวข้ออื่นๆกันต่อไปสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังนะฮะขอให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองและงอกงามเหมือนกับถั่วงอกนะครับผมบ๊ายบายจริงๆแล้ว